กรรมการสรงน้ำพระธาตุในอีกหลายจังหวัดนะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมธาตุดอยสุเทพ และพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาครับ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีถวายน้ำสรงพระบรมธาตุดอยสุเทพ และผ้าไตรพระราชทาน ในงานประเพณีไหว้สาปารมี พระบรมธาตุดอยสุเทพ เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่ง จากนั้นได้ร่วมกันเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพจำนวนสามรอบ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและความเป็นสิริมงคล
สำหรับถวายน้ำสรงพระบรมธาตุดอยสุเทพจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ต่อเนื่องจากกิจกรรมเตียวขึ้นดอย ในงานประเพณีไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งในทุกปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงพระราชทานน้ำสรงและผ้าไตรมาร่วมในโอกาสนี้ด้วย ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงให้เห็นถึงพระราชศรัทธาของพระองค์ที่มีต่อวัดพระธาตุดอยสุเทพ